โค้ชใหม่ความคาดหวังใหม่มันคือการเริ่มต้นใหม่ที่เปรียบเสมือนโอกาสในการแจ้งเกิดอีกครั้งสำหรับใครหลายคนนะครับแน่นอนว่ามันมีหนึ่งในเรื่องปกติของการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับนั่นก็คือนักเตะบางคนที่เคยทำผลงานได้ดีกับโค้ชคนก่อนเนี่ยพวกเขาอาจทำผลงาน drop ลงในยุคของโค้ชคนใหม่หรือใครก็ตามที่เคยทำผลงานได้กลางๆหรือแม้แต่มีผลงานที่ drop มากๆในยุคของโค้ชคนเก่าพวกเขาก็ยังมีโอกาสในการที่แสดงฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาอีกครั้งในยุคของโค้ชคนใหม่นะครับบางทีเนี่ยคนที่คุณคาดไม่ถึงพวกเขาอาจกลายเป็น key man สำคัญในยุคใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้และยุคใหม่นี้มันเริ่มต้นกับชายที่มีชื่อว่าอาร์เน่ สล็อตครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจะพาไปดูสี่นักเตะที่ดูแล้วมี potential จะกลายเป็นตัวหลักสำคัญให้กับหงส์แดงยุคใหม่ของอาร์เน่ สล็อตติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ พีอาร์ บิ๊กแบ็คอร่อยเข้มเต็มซอง
นักเตะที่มีโอกาสแจ้งเกิดเต็มตัวในยุคสมัยใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีใครกันบ้างตรงกับใจคุณหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันนะครับและก่อนอื่นก่อนจะไปชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมเองและขอบสนามหน่อยนะครับไม่ชินเลยครับปกติเนี่ยจะไม่ค่อยทำเรื่องราวลิเวอร์พูลในรายการเกมเองละเลงข่าวนะครับเพราะไม่อยากให้ทุกคนก็ต้องมาคอมเมนต์กันว่าโอ้ยไอ้นี่อวยหงส์โอ้ยไอ้นี่นู่นนี่นั่นเข้าข้างทีมตัวเองผมก็เลยจะไม่ทำเรื่องลิเวอร์พูลเลยถ้าเป็นไปได้คือไม่อยากทำคุยกับน้องทีมงานตลอดว่าถ้าเป็นเรื่องลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ทำให้คนอื่นทำเพราะว่าเราก็มีหลายรายการในขอบสนามนะครับเราก็รู้สึกว่าถ้าจะฟังเรื่องลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไปฟังช่องเกมเองดีกว่าเพราะพอมาพูดในช่องกลางเนี่ยมันก็กลายเป็นแบบเอ้ยอวยนู่นนี่นั่นแต่เอาเหอะสุดท้ายมันก็ต้องทำนะครับเพราะว่าผลงานใน pre-season ก็ค่อนข้างโอเคเลยครับเล่นในอเมริกาสามเกมชนะทั้งสามเกมนะครับนัดสุดท้ายก็ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามศูนย์ นัดแรกเนี่ยชนะเบติสไปนะครับแล้วก็นัดต่อมาก็ชนะอาร์เซนอลไปนะครับอ่ะทีนี้มันก็มีนักเตะที่ผลงานดูดีโดดเด่นโดดเด้งดึงดังนะครับและแม้ว่านักเตะคนแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นฟอร์มในยุคของอาร์เนอร์ครับแต่ก็มีการคาดหมายกันครับว่าเขาเนี่ยน่าจะโดดเด่นมากๆด้วยสไตล์การเล่นฟุตบอลแบบดัชนั่นเองคนแรกที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงเรากำลังพูดถึงโคดี้กักโปครับก่อนจะย้ายมาลิเวอร์พูลครับกักโปเคยเป็นดาวเด่นในเอเรดิวิซีลีกนะครับด้วยการเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายแต่พอย้ายมาอยู่กับทัพหงส์แดงเนี่ยกักโปก็ได้ทดลองเล่นในหลากหลายบทบาทเริ่มต้นจากการเป็น false nine ครับซึ่งมันก็คือช่วงที่เขาเนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าไม่เหมาะสมกับการเป็นตัวเลือกแรกๆในแนวรุกของทีมเราก่อนที่ในช่วงปลายซีซั่นก่อนเนี่ยกักโปจะกลับมาทำผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้งครับในตำแหน่งปีกซ้ายและแม้ว่ากักโปจะไม่น่าจะกลายเป็นกองหน้าหมายเลขเก้าที่ยิงได้ถึงยี่สิบประตูต่อซีซั่นนะครับแต่ว่าทักษะของเขาเนี่ยก็เหมาะกับสิ่งที่สล็อตต้องการครับคือถ้าหากว่ากักโปเนี่ยถูกปรับไปเล่นแบบปีกซ้ายเต็มตัวเนี่ยเขาจะเป็นผู้เล่นที่เลี้ยงบอลได้ดีนะครับแล้วก็ชอบจะเลี้ยงบอลเข้าไปด้านในพร้อมกับเผชิญหน้ากับแนวรับคู่แข่งครับและแม้ว่าก่อนหน้านี้ครับลิเวอร์พูลจะพยายามเปลี่ยนกักโปให้เล่นในตำแหน่งกองกลางหมายเลขแปดซึ่งแน่นอนว่าเขามีทักษะมากมายนะครับในการเล่นตำแหน่งนี้แต่การทดลองเขาด้วยบทบาทนี้น่าจะถูกยกเลิกไปแล้วครับเพราะว่ามันไม่ใช่บทบาทที่จะดึงส่วนที่ดีที่สุดของกักโปมาได้และปกติเองเนี่ยนะครับอาร์เนอร์ก็มักจะจับตาดูผลงานของทีมชาติเนเธอร์แลนด์อยู่แล้วเขาก็น่าจะเห็นชัดเจนนะครับแบบที่แฟนบอลเห็นว่าท้ายที่สุดเนี่ยตำแหน่งที่เหมาะสมกับกักโปเนี่ยไม่มีทางเป็นตำแหน่งอื่นนอกจากปีกซ้ายครับมีการวิเคราะห์กันว่ากักโปเนี่ยอาจไม่ใช่ปีกที่เร็วที่สุดครับหากเทียบกับลุยดิอาร์ตหรือว่าคนอื่นๆแต่เขาเป็นปีกซ้ายที่รู้ว่าจังหวะไหนควรทำอะไร มีการเคลื่อนที่ดีทั้งตอนที่ครองบอลและไม่ได้ครองบอลครับ นอกจากนั้นครับเขายังมีพรสวรรค์ทางด้านเทคนิคครับ พร้อมกับมีการวิเคราะห์ว่ากักโปเนี่ยแม้จะไม่ได้เร็วมาก แต่สามารถก้าวขาได้ยาวทำให้เขาได้เปรียบแนวรับ และสามารถสร้างความอันตรายได้จากการใช้เท้าทั้งสองข้างในการเล่นปีกซ้ายนั่นเอง อาร์เน่เองก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าเขามีแผนบางอย่างสำหรับการใช้งานโคดี้กักโปในซีซั่นนี้ โดยตัวรุกรายนี้ครับอยู่ในสายตาของอาร์เน่มาตลอด ตั้งแต่ยุคที่พวกเขาเคยดวลกันในลีกดัตช์แล้ว และถ้าทุกอย่างเป็นไปตามคาดครับ กักโปอาจได้กลายเป็นหนึ่งในปีกซ้ายตัวหลักของทีมเรา และเราก็คาดหวังว่าเดอะค็อปทั่วโลกจะได้เห็นศักยภาพที่ดีที่สุดของกักโปสักทีครับ คนต่อมาครับเป็นกองกลางที่ผมเชื่อว่าหลายคนรู้สึกวูบวาบตอนต้นซีซั่นที่แล้ว แต่หลังจากนั้นก็เริ่มตั้งคำถามในตัวเขาครับ แต่ดูเหมือนว่าในเกม pre-season คนคนนี้เนี่ยจะเริ่มฉายแววเด่นกับบทบาทที่ได้รับครับโดมินิกโซบอสไลครับ ไม่นานมานี้ครับ อดีตผู้ช่วยของสล็อตที่อาศัยอักมาอย่างฮูเลียนเจนเนอร์เนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าโซโบเนี่ยนะครับจะมีบทบาทสำคัญในยุคใหม่ ภายใต้การคุมทัพของอาร์เนอร์สล็อตเพราะว่าเขามีชุดทักษะหลายอย่างที่เหมาะสมตามตำราของกุนซือรายนี้ครับซีซั่นที่แล้วเนี่ยโซโบแสดงศักยภาพได้อย่างไร้ขีดจำกัดออกมาในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นครับเขาโดดเด่นในบทบาทกองกลางหมายเลขแปดที่มีทั้งพลังงานความดุดัน หาจังหวะลุ้นยิงประตูได้ดี เขาเก็บหมดครับทั้งเกมรุกและเกมรับ ฟอร์มตอนนั้นเนี่ยทำให้โซโบดูฉายแสงมากๆอย่างไรก็ตามครับฟอร์มของเขาเนี่ย drop ลงไปหลังจากอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งพอกลับมาเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ครับจุดนั้นแหละคือสิ่งที่เราคาดหวังว่ามันต้องดีกว่าเดิมนะในซีซั่นใหม่ในยุคของอาร์เนอร์ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะพบได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับดีที่สุดของโซโบเนี่ยอาจจะไม่ใช่การเล่นเป็นหมายเลขแปดครับแต่มันคือตำแหน่งจอมทัพหมายเลขสิบที่จะมีส่วนร่วมกับการเล่นเกมรุกแดนบนมากกว่าเพราะเขาเนี่ยจะมีอิสระมหาศาลในการใช้ความคิดสร้างสรรค์สำหรับการบัญชาเกมนอกจากนี้ครับสไตล์ดั้งเดิมของโซโบสไลเนี่ยเขายังเป็นตัว support กองหน้าหมายเลขเก้าที่ดีด้วยและการมีจอมทัพที่สามารถยืดหยุ่นบทบาทได้นั่นคือสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตต้องการในระบบของเขาครับโดยในเกมอุ่นเครื่องชนะเรอัลเบติสนะครับอาร์เนอร์ปรับเอาโซโบมาเล่นเป็นหมายเลขสิบร่วมกันกับฮาวิเอลเลียตและโซโบก็สามารถยิงประตูได้และแม้ว่าระบบดังกล่าวจะเป็นการแก้ปัญหาเพราะว่าทีมไม่มีกองหน้าแต่ดูเหมือนว่าอาร์เนอร์อาจมีแผนจะใช้งานโซโบด้วยตำแหน่งอื่นๆที่ไม่ใช่หมายเลขแปดเช่นกันครับแถมยังมีรายงานระบุว่าช่วงระยะหลังๆเนี่ยนะครับโซโบถูกอาร์เนอร์สั่งให้ซ้อมเล่นเป็นตัวริมเส้นด้วยซึ่งครั้งหนึ่งครับโซโบเองก็เคยเล่นเป็น playmaker จากฝั่งริมเส้นสมัยอยู่กับแอร์เบไลป์ซิกด้วยเช่นกันครับส่วนหน้าที่ของ playmaker ตรงริมเส้นครับสมมติว่าคุณลองนึกภาพแมนซิตี้ที่ปรับใช้เบร์นาร์โดซิลวาทางฝั่งขวาหรือแม้แต่ชอเฟลิกที่สามารถเล่นตรงนั้นได้เนี่ยพวกเขาจะใช้ชุดทักษะอย่างการสร้างสรรค์เกมตรงพื้นที่ริมเส้นได้อย่างไรก็ตามครับในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดกับอาร์เซนอลโซโบเองก็ถูกปรับลงมายืนต่ำก็เลยน่าสนใจนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโซโบสไลในสายตาของอาร์เนอร์นั้นคือบทบาทไหนกันแน่และความหลากหลายของโซโบนั่นแหละครับที่จะสร้างไอเดียเชิงแท็กติกให้กับอาร์เนอร์สล็อตได้มากมายดูแล้วเนี่ยมีแววเป็นอย่างยิ่งครับที่กองกลางรายนี้จะแจ้งเกิดพร้อมแสดงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาภายใต้ยุคสมัยของกุนซือชาวดัตช์รายนี้นะครับแต่คุณก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าคุณสมบัติทั้งหมดที่เรากล่าวมาเนี่ยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็สามารถทำได้อย่างครบถ้วนเช่นกันก็คงขึ้นอยู่กับอาร์เนอร์แล้วล่ะครับว่าเขาจะเลือกใช้วัตถุดิบที่มีอย่างไรบ้างคนต่อมาครับชาเรลควอนซาไม่รู้แหละครับว่าใครจะผลงานปังผลงานพังในยุคของอาร์เนอร์ครับแต่มีคนหนึ่งที่มั่นใจมากว่าตัวเองจะไปได้สวยในยุคของสล็อตเขาคนนั้นก็คือจาเรลควอนซาครับโดยควอนซานั้นบอกว่าที่ลิเวอร์พูลเนี่ยคุณต้องสร้างความประทับใจอยู่เสมอ และเราต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ๆ และพยายามเข้าใจในแผนการเล่นของอาร์เนอร์ในช่วงแรกของเรามันออกมาดี ผมคิดว่าจุดแข็งของผมสามารถแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ภายใต้ระบบที่เขาชอบ แน่นอนว่าผมชอบการใช้เท้าเล่นกับลูกบอล ดังนั้นผมคิดว่าสิ่งที่บอสชอบทำเป็นสิ่งที่ผมก็ชอบมากเช่นกัน แต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมต้องปรับปรุงแหละครับ ก็ดูเป็นการแสดงความมั่นใจนะครับอาร์เนอร์เองเนี่ยนะครับเขาชอบการบิวอัพจากด้านหลังครับและนั่นคือข้อดีของควอนซ่าที่อาจทำให้เขาเนี่ยได้เปรียบอิบราฮิมาโกนาเต้อยู่แบบเล็กๆนะครับคือควอนซ่าเองเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะเล่นบอลกับพื้นได้ เล่นบอลด้วยเท้าได้ แล้วไม่ค่อยโลกมากเท่ากับอิบราฮิมาโกนาเต้ครับคือจริงๆก็มีช็อตผิดพลาดแหละนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกโอกาสในการที่พอคุณเล่นบอลเนี่ยกับเท้าเนี่ยคุณต้องมีข้อผิดพลาดบ้างอยู่แล้วครับแต่ถ้าคุณไม่เล่นเลยเนี่ยคุณบิวอัพไม่ได้เลยเนี่ยมันก็ช่วยอะไรทีมไม่ได้เวลาทีมเล่นเกมรุกนะครับคือซีซั่นก่อนนะครับ ทางด้านของควอนซ่าเนี่ยมีทักษะการครองบอลที่ดีครับมีการจ่ายบอลที่มีเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในพรีเมียร์ลีกโดยเดอะแอตแลนติกนะครับวิเคราะห์ว่าหากว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เสริมกองหลังคนใหม่เนี่ยบางทีควอนซ่าอาจเป็น choice แรกในการเป็นคู่หูของเฟอร์จิลฟานไดเลยก็ได้นะครับเนื่องจากว่าคอนซ่าเนี่ยนะครับมีความเด่นชัดมากกว่าโกนาเต้ในเรื่องของการบิวอัพซึ่งการปรับให้เกมรับมีส่วนร่วมในการบิวอัพปล่อยอิสระให้พวกเขาเชื่อมกับแดนกลางมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เฟียนูร์ดทีมเก่าของอาร์เน่ สล็อตเนี่ยมีการครองบอลเฉลี่ยสูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในซีซั่นก่อน ซึ่งสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลครับและหากว่าคอนซ่ายังสามารถรักษาฟอร์มของตัวเองเอาไว้ได้เนี่ยนะครับ ผมว่านี่เป็นโอกาสทองเลยที่คอนซ่าจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อคว้าตำแหน่งตัวจริงในซีซั่นนี้ครับ คนต่อมาครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับ คืออาจจะยังไม่ได้เห็นนะครับว่าเทรนต์จะเล่นตรงไหน แต่ว่ามีแววว่าวิธีการของอาร์เนอร์เนี่ยน่าจะส่งผลดีกับเทรนต์ครับ คือสรุปแล้วว่าเทรนต์เนี่ยจะเป็นแบ็คขวาหรือจะเป็น invert full back หรือจะเป็นกองกลาง คือเรื่องนี้เราอาจจะยังไม่ได้คำตอบ แต่ว่าคำตอบจะมาแน่ๆในยุคของอาร์เนอร์สล็อตครับ คือต้องยอมรับครับว่าเทรนต์เป็นแบ็คขวาที่มีทักษะการสร้างสรรค์เกมสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่สล็อตไม่เคยมีที่เฟยนูร์ดนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในซีซั่นที่แล้วครับสล็อตเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขาชื่นชอบแบ็คขวาที่มีความหลากหลายจากการใช้งานรุซาเรลเกรทริดาซึ่งเขาเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวากองกลางหรือว่าเซนเตอร์ ซึ่งสำหรับเทรนต์แล้วนะครับอาร์เนอร์ก็ดูจะมีทางเลือกให้ใช้งานแบบนั้นเช่นเดียวกัน คุณอาจจะ play safe ด้วยการปรับเอาเทรนต์ไปเล่นเป็น invert full back เหมือนเดิม ซึ่งมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก หรือบางครั้งคุณอยากจะเล่นโดยใช้แบ็คขวายืนชิดริมเส้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก คุณอาจจะใช้คอนเนอร์แบรดลีย์หรือเทรนต์ก็ได้ หรือบางทีคุณอาจจะเอาเทรนต์มาเป็นกองกลางหมายเลขหกไว้คุมจังหวะในแดนกลาง คุณก็ทำได้เหมือนกันครับ และสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกก็คือสิ่งที่คุณเห็นในยูโรเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเทรนต์จะเล่นกองกลางไม่ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานของเฮดโค้ชมากกว่า เพราะเทรนต์เองเนี่ยก็มีจุดทักษะที่พร้อมพัฒนาเพื่อเป็นมิดฟิลด์ที่ดีได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องฉลาดใช้แบบเจอร์เกนคล็อปที่เป็นโค้ชเพียงคนเดียวที่เราเคยเห็นว่าสามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของเทรนต์ออกมาได้ บางทีในซีซั่นนี้ครับคุณอาจได้รู้คำตอบว่าตำแหน่งไหนดีที่สุดสำหรับเทรนต์แต่มีความเป็นไปได้สูงมากครับที่เขาจะลงเล่นด้วยบทบาท invert fullback ต่อไป โดยเทรนต์เนี่ยเคยกล่าวถึงอาร์เนอร์สล็อตไว้ว่า ผมเชื่อมั่นในสโมสรและคนที่เราทำการแต่งตั้ง ในฐานะนักเตะทั้งหมดที่คุณขอได้ก็คือการเชื่อมั่นในสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงนำเข้ามา ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่น นี่คือสิ่งที่เทรนต์บอกครับอาร์เนอร์เนี่ยเคยแย้มๆเอาไว้นะครับว่าเขามีบทบาทที่ใช่ของเทรนต์อยู่ในใจแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าจะใช้งานเทรนต์ด้วยตำแหน่งไหน แต่เร็วๆนี้ผมว่า เราน่าจะได้รู้กันครับ แน่นอนนะครับว่าจาก สี่ คนที่เรากล่าวมาเนี่ยมีหลายคนที่น่าจะไปได้สวยในยุคของอาร์เนอร์นะครับ อย่างเช่นดาร์วินนูนเยสที่อาจจะถูกพัฒนาให้เป็นกองหน้าหมายเลขเก้าที่ดีขึ้นดิโก้โชต้าเองก็เป็นหนึ่งในตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของทีม เคอร์ติสโจนก็ยอมรับว่าตัวเองไปได้สวยในระบบของอาร์เนอร์ครับ โจโกเมสเองครับก็แสดงความหลากหลายในตำแหน่งให้เห็นชัดเจนในซีซั่นก่อน หรือจะเป็นไรอัน กราเวนเบชมิดฟิลด์ชาวดัตช์ที่อาจแจ้งเกิดในยุคของสล็อตเพราะมีความเข้าใจใน Total Football อยู่แล้ว และอีกหนึ่งชื่อที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับฮาวิเอเลียตกับบทบาท playmaker เจ้าหนูคนนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับใน สาม เกมในช่วง pre-season ที่อเมริกา และถ้าไม่มีอะไรพลิกโผครับผมคิดว่าฮาวิเอเลียตจะกลายเป็นตัวจริงในฐานะ playmaker ให้กับทีมในช่วงต้นซีซั่นเนื่องจากว่านักเตะตัวหลักที่เพิ่งกลับมาเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่สามารถเรียนรู้ระบบและแท็กติกของอาร์เนอร์ได้ดีเท่ากับพวกนักเตะที่เขาอยู่มาก่อนซ้อมมาก่อนเป็นเดือนแล้วก็มีโอกาสที่อาร์เนอร์เนี่ยจะเลือกใช้ทางด้านของฮาวิเอเลียตเป็นตัวจริงต่อไป เพราะน้องเองก็ทำได้ดีครับด้วย vision การจ่ายบอลด้วยการทะลุทะลวง จากการเลี้ยงกินตัว หรือแม้กระทั่งเรื่องของความดุดันในการเล่นเกม pressing ต้องบอกว่าเด็กคนนี้มีให้หมดทุกอย่างครับหรือเพียงแต่ว่าจังหวะตัดสินใจจังหวะสุดท้ายที่หลายครั้งหลายทีเนี่ยยังมีความเป็นเด็กมากไปหน่อย อาจจะมีความมุทะลุไปบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งทำได้มันก็กลายเป็นเรื่องดี แต่บางครั้งทำไม่ได้ก็กลายเป็นเรื่องแบบงกบอลเกินไป เสียบอลง่ายเกินไปจ่ายบอลไม่ฉลาดอะไรแบบนั้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราดูกันอย่างเป็นธรรมนั่นแปลว่าเด็กคนนี้มีความกล้าเล่น กล้าเสี่ยง และเหมาะสมกับการเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลตามกันต่อครับว่านักเตะคนอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวเด่นตัวเก่งในยุคของอาร์เนอร์ได้ไหม ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเฟอร์จิลฟานไดค์อาริซอนแล้วก็โมซาลาห์นะครับเพราะว่า สาม ท่านนี้เป็น สาม ท่านที่เราการันตีอยู่แล้วว่าฟอร์มของเขาโดดเด่น รวมถึงแม็กอลิสเตอร์ด้วย แต่คนที่น่าสนใจคือคนที่ผมกล่าวไปทั้งหมดก่อนหน้านี้ เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าใครเล่นได้อย่างโดดเด่น แล้วใครดูมีแววบ้างในรูปแบบการเล่นของอาร์เน่ สล็อตอยากเห็นแล้วครับว่าซีซั่นใหม่มันจะเป็นยังไงอดใจรอกันอีกนิดเดียว สุดท้ายนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ครับมี สาม รสชาตินะครับรสมะเขือเทศรสกุ้งและรสสาหร่ายครับว้าไปได้เลยครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับบอกเลยว่าอร่อยเต็มซองเต็มคำเต็มปาก อยากกินกันมูมามก็พอนะฮะ จัดให้หน่อยครับ พี อาร์ Big Bag ของจริงครับอย่าลืมช็อปออนไลน์มาทาง Shopee ได้ด้วยนะครับ ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้น วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ